สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้เราก็มาพบมาพ้อกันในช่องเซียนน้อยคนอีสานคือเก่าคือเดิมครับ ไต้เขียดครับมื้อนี้มื้อแรกเทื่อแรกของปีนี้นะครับ คลิปแรกของปีหกเจ็ดในการไต่เขียดในปีนี้ สิมันบ่มันกะไปลุ้นไปชมกันเลยนะครับเนาะพี่น้องนี่ก็ได้ละสองตัว เขียดอีหมู ไปลุ้นไปชมกันเลยครับว่า เฮาสิได้หลายปานใดเฮาสิมันบ่ นะครับ ได้แหละ ตัวที่สาม นี่เขียดอีโม นี่มาจับเอานี่
อุ้ยมันกินปวก
มานะใครจะเอา
ไหน
นี่ นี่นี่มัน
เอาขี้เกียจ
นี่มันนอนอยู่นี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 ่ มันยังไม่ไปเลยเนี่ยมันยังอยู่อยู่เนี่ย
โอ้ยตัวเดียวน่ะ
กับตัวเดียว
โอ้ย
อีกตัวหนึ่งมันโดดมาห้อยพี่แล้วพี่พี่ พี่ นี่อีกตัวหนึ่งมาจับ เขาเมื่อยในการจับมัน
หัวมันลีนออกได้เลยเนาะ
นี่ มันยังนอนอยู่น่ะนะ เห็นป่ะโอเค เขียดอีหนงน้อย นี่อีกหนึ่งตัว ใส่ อยู่บนใดล่ะ นี่ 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 นี่อีกหนึ่งตัวครับ เฮ้ยแล่นไหลคูบจนเมื่อย คูบถืออีโปมือถือพอดี ตัวก็จะแม่นน้อยแล่นคูบแต่ผู้ ฮอดพี่ <laughs> นี่ อยู่ตึงกระแท เขียดหมูบนแท นี่ เนี่ย โตบักใหญ่เลยอ้วนตุ๊ปุ๊ ได้อีกแล้วหนึ่งตัว สิได้บ่ล่ะอายาดินติล่ะเนี่ย ตัวใหญ่ๆเลย พอแล้วพี่น้อง พอแล้วเนี่ย จุ๊บ นี่ นี่ครับพี่น้อง ไปแล้ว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  คุบนี่เนี่ยเฮ้ย คุบ อุ้ย เนี่ย นี่ พร้อมกระโดดแล้ว อุ๊บ เนี่ย เนี่ย
นี่ยังก็ตอบ
นิ้วขนีบไว้พอดีเลย เนี่ย นี่ อีกโดหนึ่ง หมูบ บ่มีโดดจึ๊บ เนี่ย เขียดอีโมเกือบแม่นเหยียบ หูดังแปะพี่น้องเอ้ย อือ เนี่ย เขียดอีโมตัวงามๆเนี่ย คึบ เนี่ย ว้าว ได้อีกแล้ว มันมา <laughs> ยางหาเขียดมาพ่อให้กบเจ้าของ เจออีกแล้ว จอบปึ๊บปุ๊บนั่นตะปบเหมือนแมวเลยนี่ได้อีกแล้ว เนี่ยคูบเบิบเดี๋ยว นี่จิริตนี่
แม่น้ำกลนมันเลยวะ
นี่นี่ นั่นแหละนั่นไฟแจ้งๆนะนี่ เออ เนี่ยตัวหนึ่ง เอ้ยเอ้ยตัวบักไง เก็บเก็บเขียดอีโมเห็นบ่พี่น้องนี่อีกตัวหนึ่งนี่ อึ๊บ เนี่ย นี่ในกันแท้ ตัวสองในกันแท้ หาเขียดในกันแท้ ตอนนี้ เพราะว่าในกันหน้าหายาก ก็หาในกันแท้ กันแท้หกแน่กันแนมบ่เห็น แปดเลยกับบ่มีเขียดมานั่ง สรุปสิได้เขียดบ่เนาะ ยังจุดๆกันบ่มีพอโต อีกตัวหนึ่ง อยู่ในกันแท้ เตะเขียดน้อย เตะเขียดอีน้องน้อย นี่อีอีตัวหนึ่งจ้าเอ๋ เห็นบ่ นี่นี่ นี่วันนี้เห็นแต่หน้าเหลี่ยมมะกอกอยู่นี่ เออ ชอบที่จับได้ตัวน้อยพูด <laughs> จิเลียดกัน <laughs> จิหลีดออกให้เบิดเหรอไตขึ้นน้ำเสือเหรอ นี่ครับพี่น้อง ไปแล้ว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  คุบนี่เนี่ยเฮ้ย
ครับพี่น้องคลิปนี้เราก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับเนาะคลิปหน้าเรามาพบ
อุ้ย เนี่ย